จังหวัดอุดรธานีจัดพิธีทางศาสนามหามงคล เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ที่หอประชุมทองใหญ่ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี นายสุรศักดิ์อักษรกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี นางนงรัตน์คงเกษม นายกเหล่ากาชาดจังหวัด พร้อมรองผู้ว่าราชการจังหวัดภริยา นำข้าราชการ ตุลาการ ทหาร ตำรวจ พลเรือน ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน ประชาชนชาวอุดรธานีทุกหมู่เหล่า ประกอบพิธีทางศาสนามหามงคล โดยผู้นำศาสนาอิสลามในจังหวัดอุดรธานี ประกอบพิธีดูอา ขอพรผู้นำศาสนา ซึ่งศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิก และนิกายโปรเตสแตนต์ประกอบพิธีอธิษฐานภาวนาขอพร จากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนำผู้ร่วมพิธีถวายพระราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถวายพระพรชัยมงคล และนำกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และเป็นพลังของแผ่นดิน ผู้ร่วมพิธีร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีจอมราชา ก่อนจะนำผู้ร่วมพิธี ลงนามถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567
อาขอพรนะครับ โดยใช้เวลาประมาณ 10 นาที เวลาประมาณ 10 นาทีทั้งสองในส่วนของการประกาศเก้าอี้ที่